ฟัง ชวน ร่วม รับผิด พัฒนา หนึ่งในสูตรของการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งในการสรรหาสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ คำว่าฟังคืออะไรครับ คำว่าฟังเนี่ยนะครับต้องการที่จะให้ท่านเป็นเคล็ดลับเป็นสื่อในการแสดงเห็นว่าท่านจะต้องมี ทักษะในเรื่องของการฟัง การฟังก็คือฟังคนฟังปัญหาฟังความเห็นครับ ซึ่งในการเป็นผู้นำนั้น จะต้องรับฟังทั้งเสียงของพนักงาน ต้องรับฟังทั้งเสียงของผู้ที่เกี่ยวข้อง ต้องรับฟังทั้งเสียงที่สะท้อนจากระบบ ซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับ ในข้อสอบให้เลือกคำตอบที่บ่งบอกว่าท่านเปิดใจรับฟังความคิดเห็นไม่ตัดสินก่อนรู้จริง นี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งครับที่จะใช้ในการเตรียมตัวสอบโดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบ ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้ ในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงท่านจะต้องมีทักษะในเรื่องของการฟังครับ ประการที่สองครับคำว่าชวนชวนคืออะไรครับ คำว่าชวนก็คือชวนให้คิดชวนให้เห็นภาพชวนให้ ร่วมเดินทางในเรื่องของผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนั้นท่านจะต้องเป็นผู้นำ ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ที่ ออกคำสั่ง แต่ท่านคือนักชักชวนครับ ใช้การอธิบาย ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ดึงแรงบันดาลใจ และคำว่าร่วมล่ะครับคืออะไร คำว่ารับผิดคืออะไรคำว่าพัฒนาคืออะไร ซึ่งเทคนิคต่างๆเหล่านี้พี่วุฒิและเพื่อนจะนำไปอธิบายให้ท่านเกิดความเข้าใจในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารในรอบนี้ในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบครับ ยกตัวอย่างถึงหลักในการคิดหลักในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบครับว่า ถ้าหากว่าท่านไปเจอคำถามที่บอกนี้ครับว่าในหน่วยงานของท่านเนี่ยมีเจ้าหน้าที่บางคนไม่ยอมรับนโยบายใหม่ และต่อต้านการเปลี่ยนแปลงท่านจะทำอย่างไร เมื่อเจอคำถามนี้นะครับสิ่งที่ท่านจะต้องนำไปวิเคราะห์หาคำตอบในห้องสอบครับเอาหลักการตรงนี้ หลักการในลักษณะของการเจอตัวเลือกในห้องสอบเนี่ยถ้าหากไปเจอคำว่า ร่วมกัน ถ้าหากว่าไปเจอคำว่าเปิดรับ รับฟังพัฒนาสร้างแรงจูงใจ เป็นไปได้ครับคำตอบในข้อนี้จะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่ถ้าหากไปเจอคำตัวเลือกในห้องสอบครับที่ออกคำสั่ง หรือลงโทษหรือปฏิเสธ ไม่เปลี่ยนหรือรอเวลาอันนี้เป็นตัวเลือกที่ผิดนะครับ มักเป็นตัวเลือกที่ผิดครับ หรือหากท่านไปเจอคำว่าทำเองทั้งหมดหรือหลีกเลี่ยงความขัดแย้งอันนี้ก็บ่งบอกว่าไม่ใช่ภาวะผู้นำหรือท่านไปเจอคำว่ามีคำว่าให้โอกาส มีคำว่าสื่อสารสร้างความเข้าใจตรงนี้เป็นไปได้ครับที่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องในการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ พี่วุฒิเพื่อนนำเอาตัวอย่างข้อสอบขึ้นมาให้เห็นครับว่า ในตัวเลือกที่หนึ่งครับที่ถามว่า ในหน่วยงานของท่านมีเจ้าหน้าที่บางคนไม่ยอมรับนโยบายใหม่และต่อต้านการเปลี่ยนแปลงท่านจะทำอย่างไร ตัวเลือกที่หนึ่งครับที่บอกว่ามีคำว่าสั่งตัดทิ้งได้เลยครับเพราะสูตรของเราก็คือเราจะตัดข้อที่มีคำว่าสั่งออกไปก่อนเลย นะครับนี่ครับมักจะเป็นคำตอบที่ผิดนะครับมีคำว่าสั่ง ตัวเลือกที่สองครับปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่านโยบายนั้นดีจริงหรือไม่ ตรงนี้ครับเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงปัญหาหรือเป็นการหลีกเลี่ยงที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรือเป็นลักษณะที่ ปล่อยปละละเลย ไม่ใช่ คุณลักษณะของการแสดงให้เห็นว่าท่านมีสมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลง ตัวเลือกที่สี่ครับรายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อให้พิจารณาลงโทษเห็นไหมมีคำว่าลงโทษครับนี่ก็ตัดทิ้งได้เลย งั้นคำตอบที่ดีที่สุดในข้อนี้ตอบตัวเลือกที่สามครับ เรียกประชุมอธิบายเหตุผลการเปลี่ยนแปลงพร้อมรับฟังความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่ อีกหนึ่งตัวอย่างครับ ตัวอย่างนี้บอกว่าในหน่วยงานของท่านมีเจ้าที่บางคนไม่ยอมรับนโยบายใหม่และต่อต้านการเปลี่ยนแปลงท่านจะทำอย่างไรเจอคำว่าสั่งตัดทิ้งไปก่อน นะครับนี่คำว่าสั่งตัดทิ้งไป ปล่อยปละละเลยตัดทิ้งไปลงโทษตัดทิ้งไปคำตอบตอบข้อที่สามเป็นไปตามสูตรนี้เลย ดูตัวอย่างนี้ครับ เมื่อท่านรับมอบหมายให้ดำเนินการโครงการใหม่ที่มีความเสี่ยงสูงและเจ้าที่บางคนกังวลไม่อยากร่วมงานท่านจะทำอย่างไร มีคำว่าคำสั่งตัดทิ้งไปก่อนครับ ขอเปลี่ยนโครงการเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องอื่นที่คนพร้อมมากกว่าอันนี้ท่านกำลังหลีกเลี่ยงปัญหาครับตัดทิ้งครับ ทำเองทั้งหมดก็ตัดทิ้งครับ คำตอบต้องบอกว่าเปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นและก็ร่วมกันออกแบบวิธีการในการดำเนินการตรงนี้ต่างหากที่เป็นคำตอบ หรือตัวอย่างนี้ครับ เมื่อมีเจ้าที่เสนอแนวทางใหม่ที่แตกต่างจากแนวคิดเดิมท่านจะทำอย่างไร ไม่ควรที่จะปฏิเสธนะครับในข้อที่สองปฏิเสธตัดทิ้งครับ ชี้แจงให้เข้าใจว่าแนวคิดของตนดีกว่าอันนี้เป็นตัดทิ้งครับ ให้ผู้บังคับบัญชามาตัดสินแทนไม่โยนความผิดไปให้คนอื่นนะครับคำตอบที่ดีที่สุดต้องรับฟังแล้วก็พิจารณาอย่างเปิดใจแม้แนวคิดนั้นต่างจากแนวคิดของท่านก็ตาม ในข้อนี้ตอบตัวเลือกข้อที่หนึ่งนะครับ ยังมีอีกหลายคำถามครับที่เป็นการแสดงเห็นว่าท่านจะต้องฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาทักษะในการคิด การตัดสินใจในการเลือกคำตอบนะครับท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเพิ่มราย ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ